ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคอง วันนี้ผมได้เอาพระ พิมพ์ ใหญ่ครับเพราะมันมีเส้นไม่มีเส้นนิเสนะครับต้องเรียกพระพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับมีใบหูติดไหลๆข้างหนึ่งติดนิดหนึ่งข้างหนึ่งติดเห็นชัดหน่อยครับนะครับสวยครับพระ พิมพ์นี้มีชื่อนะครับของช่างหลวงเขาแกะ แม่พิมพ์นะครับเขามีชื่อนะครับแต่เราเรียกรวมๆคือเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะไม่มีเส้นนิเสนะนะครับนะครับกรอบสวยครับสวยงามครับเกล็ดทะลุซุ้มเลยครับ เกล็ดทะลุซุ้มนะครับพระนี้สร้างใน อ่า ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ คือท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณโตพรหมรังสีสุขังท่านปลุกเสกนะครับ พระนี้ก็สร้างใน อ่าคือยุคกลางครับ ยุคนี้คือของ ท่าน หลวงวิจารณ์เขาได้เข้ามานะครับนะครับเข้ามานะครับยุคนี้ครับในยุคนี้คือยุคของหลวงวิจารณ์เลยครับพระพิมพ์เริ่มจะสวยงามแล้วครับนะครับคือยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ สร้างพระยุคนี้ครับสร้างสองสี่ศูนย์แปดถึงสองสี่หนึ่งสามนะครับนะครับสวยงามครับสวยงามนะครับ เพราะว่าพระนี้ เป็นพระที่ได้มีการออกแบบมีโกลเด้นเรโชครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นกรอบสวยงามครับนะครับ สวยงามครับ นะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มีชื่อนะครับของของช่างหลวงเขาแกะเขาแกะเอาแม่แบบของพระพุทธรูปมาเป็นเป็น เป็นรูปเหมือนนะครับแล้วก็แกะออกมาเขามีชื่อเรียกนะครับ อันนี้ผม ผมจำไม่ได้จริงๆครับผมเลยเรียกไม่ได้ครับเพราะนานแล้วศึกษา ลืมแล้วครับก็คือเรียกในรวมๆคือเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วข้างในจะลึกนะครับข้างในจะลึกข้างนอกนี่จะสูงนะครับสูงนะครับสวยงามครับ นะครับสวยงามครับ สวยงามครับพระนี้พิมพ์นี้ก็คือในตำรามีครับลองพิมพ์เข้าไปดูครับลองเข้าไป Google ไปไป ไป Google ไปเสิร์ชหาดูครับพิมพ์นี้คือของคนดังนะครับใช้กันนะครับนะครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ เนื้อนะครับเป็นเนื้อนะครับเนื้อนี่เขาเรียกว่าเนื้อ สีออกอย่างนี้นะครับ สีจะออกสีขีดเท่านะครับขาวขาวอย่างนี้นะครับ มีขาวนี้ขาวขาวขีดเท่าก็มีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกครับผิวผิวพรรณวรรณะมีหลายสีหลายเฉดนะครับมีชื่อเรียกนะครับ ถ้าสีออกอย่างนี้ผมก็คงจะเรียกเป็นสี เขียวตะไคร่นะครับเขียวตะไคร่เนื้อเขียวตะไคร่แต่เนื้อพระเป็นสีขาวนะครับเนื้อพระเป็นสีขาวงาช้างนะครับแต่เขาจะมีคราบพวกนี้คราบสี คือพระเขาจะมีผิวพรรณวรรณะสีของพระนะครับนะครับอันนี้คือสีเขียวตะไคร่นะครับนะครับสวยครับ บาง องค์นี้ถึงว่าสมบูรณ์ครับคือว่ายังยังสียังอยู่ส่วนมากที่ที่เจอเจอกันก็คือสีเขาเขาล้างออกไปหมดแล้วครับเขาเขาถูไปหมดแล้วครับคือหรือเขาเก่าเองเขาหลุดเองเขา หดเหี่ยวย่นหลุดร่อนออกไปเองครับบางคนก็ก็ไปแต่งเติมให้ครับให้พระ ออกมาเป็นเนื้อเห็นเนื้อพระนะครับนี่ครับเดิมๆนะครับนี่ถือว่าธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ครับสวยงามครับเห็นไหมครับสวยงามมากครับ นะครับคล้ายมีใบหูสองข้างครับหมูเล็กติ่งๆนะครับ สวยครับดูครับ คราบสวยครับยังเดิมๆครับพระไม่เคยผ่านการใช้นะครับพระนี่รอเข้าพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวครับ นะครับถ้ามีคนมีมุสนาก็มาร่วมสร้างนะครับซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายนะครับ ท่านก็ ไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับเพราะที่นี่ไม่ใช่ร้านขายพระนะครับ ส่วนไหนองค์ไหนมีหลายองค์มีสี่ห้าองค์หกองค์สิบองค์เราก็จะแบ่งให้สำหรับคนมาซื้อปูนซื้ออะไรเราก็จะ แบ่งให้เอาไปบูชานะครับไปบูชานะครับ เพื่อน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จสมมาสัมมาพุทธเจ้าครับจะได้มีการ จะได้สืบศาสนาให้ถึง ห้าพัน ปีกันนะครับ สวยครับ สวยงามครับดูครับกรอบสวยครับ เนี่ยดูสวยครับเนื้อจะฉ่ำสวยครับแต่ว่าเดิมๆครับเราไม่ได้เห็นไหมครับมีเขียวเขียวตะไคร่ครับเนี่ยเขียวตะไคร่จริงๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมเขียวตะไคร่ครับมีแดงๆครับมีออกสีน้ำตาลนะครับมีสีน้ำตาลมีดำนะครับเห็นไหมครับนี่คือคราบตะไคร่แท้ๆครับคราบตะไคร่ถ้าไม่ไม่เข้าใจก็ไปดู พื้นปูนนะครับทุกวันเนี่ย บ้านไหนที่ยังไม่ไม่ได้ขัดนะครับดูตาม นะครับพื้นปูนที่อยู่ลานปูนนะครับดูจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่คือสีเขียวสีเขียวตะไคร่ครับตามตำราเขียนไว้เลยครับ นี่คือสีเขียวตะไคร่ครับมีดำมีน้ำตาลมีธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาตินะครับ นี่ครับ สวยงามครับดูครับมีเหี่ยวมีหดมีย่อยสลายเสื่อมสภาพมีหลุมมีบ่อนะครับ มีพระงอกมาข้างครับงอกครับงอกครับนี่ก็งอกครับนี่งอกออกมาครับนี่นะครับพระงอกครับ ธรรมชาติครับนี่ครับ เนี่ยธรรมชาติ เนี่ยงอกออกมาครับเนี่ยนี่เรียกพระงอกครับเนี่ยเนี่ยพระงอก พระงอกครับ เนี่ยพระงอกครับโอเคครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ครับที่ผมได้ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับดูเนื้อพระจะมีความหนุบนุ่มนะครับหนุบนุ่มครับดูขยายให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับถือว่าตรงนี้ไม่มีคราบไปเลยครับ นี่ครับเนื้อจะฟู พระสมเด็จคลังต้องฟูนะครับเพราะเขาไม่ใช้ไม่ได้ใช้เครื่องโรงงานกดนะครับเขาเขาไม่ใช้เครื่องโรงงานกดเขาใช้มือกดนะครับกดมันจะฟูครับเพราะพระเหี่ยวแห้งหดคายคายน้ำระเหิดน้ำเร็วมาก็จะฟูนะครับมีการเสื่อมสภาพฟูนะครับยุ่ยฟูนะครับแต่เราดูด้วยตาตาเปล่าแก่งนะครับแต่เราใช้กล้องส่องเข้าไปนี่จะฟูจะมีช่องให้เราเห็นในข้างในครับจะฟูนะครับนะครับ นี่คือพระสมเด็จคลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับจะฟูนะครับ นะครับ จากเนื้อจะยุ่ยฟูนะครับนะครับเพราะว่าจะไม่แก่งเหมือนพระโรงงานนะครับพระโรงงานเขาใช้เครื่องปั๊มนะครับปั๊มกระแทกนะครับแต่นี้พระสมเด็จคลังเขาใช้มือกดนะครับพอกดแล้วก็มาผึ่งแล้วก็ มีการเหี่ยวหดแห้ง คายน้ำออกมาคาบน้ำว่านคาบน้ำใน ความชื้นออกมาก็พระจะฟูนะครับธรรมชาติแล้วยิ่งพระมีอายุมากกว่าร้อยห้าหกสิบปีนะครับก็จะมีเกิดความมีมีการเกิดแคลไซต์เกิดอากาศเกิดความแคลไซต์ขึ้นมาเกิด แคลเซียมแคลไซต์ออกมาแล้วก็จะมีการงอกออกมาครับเป็นธรรมชาติแล้วมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันแบบนี้ครับนี่ครับ เนี่ยธรรมชาติครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมีลายลานเนื้อเล้ามีเหี่ยวมีย่นมีคราบมีนี่ครับธรรมชาตินะครับนี่คือพระพักใบหน้าแล้วก็มีเม็ดสีฟ้าๆสีเขียวๆสีพวกนี้ครับพวกนี้เป็นพวก มวลสารครับ มวลสารครับสวยครับดูครับ ธรรมชาติครับดูครับ ซุ้มม้วนครับที่เขาบอกว่าซุ้มม้วนซุ้มม้วนเนี่ยม้วนเข้าไปข้างในครับคือพระถ้าซุ้มสูงๆก็จะม้วนเข้าไปข้างในครับนะครับม้วนครับครับอยากเรียกซุ้มม้วนครับ ซุ้มม้วนเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพระเก่าโบราณครับคือคือแล้วแต่ซุ้มนะครับแล้วแต่เนื้อพระของพระครับ นะครับ พระตอนแรกๆเขามีความฉ่ำนะครับเขามีความฉ่ำความเหนื่อยพอถอดแม่พิมพ์ออกมาเขาจะหนุบเข้าไปครับหนุบเข้าไปนะครับนี่ผงถ่านครับผงถ่าน ดำๆนี่ผงถ่านนะครับนี่คือผงถ่านนะครับไม่ใช่เหล็กไหลผงไฟดำนั่นคือผงถ่านนะครับ รู้จักถ่านครับถ่านดำๆนี่ครับ นี่ครับถ่านดำๆนี่ครับนี่คือผงถ่านครับเห็นไหมครับนี่ผงถ่าน นี่เอกลักษณ์ของผงถ่านเป็นนี้ครับนี่ครับ นี่คือผงถ่านนะครับจะแตก นี่คือผงถ่านก้อนถ่านนะครับก้อนถ่าน เล็กๆเองครับแต่เราขยายให้เห็นจะได้รู้ว่าครับผงถ่านที่ว่าเศษผงถ่านผงถ่านผงดำนะครับนี่แหละครับ ทำไมเราดูได้ครับนี่ครับกล้องเรามันดีไงครับเห็นไหมครับนี่คือผงถ่านไม่ไม่ใช่เศษภาคแต่ภาคกำแพงนะครับเจอคราบแคลไซต์ทับถมแล้วครับนะครับ แคลไซต์จากปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับสวยงามครับดูสวยงามครับ นี่ครับสวยงามครับ ตัวแม่พิมพ์ครับเป็นชั้นๆนะครับดูแม่พิมพ์เนี่ยองค์แม่พิมพ์นี่ยัง ด้านใหญ่ไม่ด้านในยังไม่เสมอครับ นี่แม่พิมพ์นี่คือแม่พิมพ์พระยังกระเยื่อนอยู่ครับ คือคนแกะนะครับ อยู่เป็นที่คนแกะนะครับ นี่ครับดูครับนี่ นี่แคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่ธรรมชาตินะครับ นี่ธรรมชาตินะครับนี่คือนี่คือถ้าเราขยายปุ๊บเราจะรู้ทันทีครับนี่คือคราบลาตะไคร่มันจะออกดำๆออกดำออกน้ำตาลอย่างนี้ครับนี่คราบลาตะไคร่ครับคราบลาตะไคร่ พระองค์นี้เขาเรียกพระ เนื้อเขียวอมเนื้อเขียวตะไคร่เนื้อเขียวครับเนื้อเขียวอมตะไคร่นะครับนี่ครับใช่จริงๆนะครับนี่คือเนื้อเขียวตะไคร่นะครับ ธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาติของพระนะครับดูครับนะครับนี่เนื้อนี่ผิวพรรณวันนะอันนี้คือเนื้อเนื้อพระนะครับนี่นี่มวลสารของคราบน้ำว่านเขียวตะไคร่นะครับน้ำว่านครับพวกนี้เกิดจากเกิดจากพวกน้ำว่านเพราะพระนี้ส่วนผสมของน้ำว่านเยอะนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปเอาไป เอาไปตรวจในเครื่องเซมครับจะรู้ทันทีครับจะมีคราบน้ำว่านมี มีพวกของอินทรีย์ของพวกพืชนะครับนี่ครับเขาจะมีเม็ดเล็กๆๆๆขึ้นมาครับพวกนี้ นี่ครับความฉ่ำความชื้นของของของพวก ของมวลสารของน้ำว่านครับนะครับเนี่ยพระก็จะขึ้นมีงอกงอกขึ้นอย่างนี้ครับพวกน้ำว่านจะขึ้นอย่างนี้ครับเป็นก้อนๆนี้ครับ แล้วก็จะมีแคลไซต์ก้อนๆลูกก้อนๆอย่างนี้ครับ สมัยก่อนเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดกลมๆอย่างนี้ครับ เม็ดกลมๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ สวยครับพระพิมพ์นี้สวยอยู่ในมือของคนคนดังนะครับคนที่มีชื่อเสียงทางนี้ครับทางวงการพระเครื่องนะครับ พระพิมพ์นี้มีเข้าไปตรวจดูเช็คดูครับ องค์เล็กๆนี่ครับ พระพิมพ์นี้สวยงามครับดูครับมวลสารชัดเจนครับ แต่พระองค์นี้คือไม่ได้ผ่านการใช้ก็เลยคราบทุกอย่างอยู่ครบนะครับอยู่ครบ คราบความเก่าอยู่ครบครับ นี่เขียวๆที่ว่าเขียวๆครับเนี่ย พอเราขยายแล้วไม่เขียวนะครับมันจะออกคำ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 ดำๆนะครับ เห็นไหมครับคำคำดำๆเพราะแคลไซต์เขาทับถมไหมครับ นี่ก็คือคราบตะไคร่เป็นอย่างนี้ครับ คราบเขียวตะไคร่คนโบราณโบราณก็ตั้งชื่อไว้ครับ พระสมเด็จคลังเนื้อเขียวตะไคร่นะครับ พระพระสมเด็จคลังเนื้อ อ่าผิวเขียวตะไคร่ผิวแล้วก็ผิวอ่า ก้านมะลิผิว กาแฟผิว คือเขาเรียกเป็นผิวนะครับแต่เนื้อจริงคือเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อพระจริงๆคือเนื้อสีขาวเรียกผิวเฉยนะครับ เอกลักษณ์ของผิวพันวันนะเขาจะให้ออกมาสีแบบนี้ครับ นี่ครับเศษพระแต่พระกำแพงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ เนี่ยชัดเจนพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จคลังที่มีชื่อเสียงนะครับที่คนมีคนคนที่เขาเก็บกันไว้ที่ลองเข้าไปดูในใน ในแฟ้ม ในที่อยู่ใน Google นะครับนะครับ นี่ครับ เศษพระแต่พระกำแพงครับ พระผมนี่มีแต่พระที่คนดังๆนะครับแต่ว่าของเรา จะลงเพื่อเผยแผ่ให้ทุกท่านได้เรียนรู้เผื่อไปเจอมาครับไปเจอเป็นเป็นแบบอย่างให้ดูครับ แต่ไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับที่นี้ไม่มีการซื้อขายครับแต่ถ้าอยากได้ก็คือเข้ามามามาดูหน้างานมาช่วยอาจจะสร้างจะซื้อปูนซื้อเหล็กซื้ออะไรนะครับในจำนวนเงินที่มันเป็นไปได้นะครับท่านก็มามา ตรงไหนที่แบ่งให้ได้ก็แบ่งถ้าแบ่งไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับนะครับลองเข้ามาดูหน้างานกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์อยู่ครับตอนนี้หยุดไปสองเดือนแล้วครับเพราะฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับดูเม็ดพระธาตุครับนี่ครับ นี่ครับขาวจั๊วนี่ก็คือเม็ดพระธาตุนะครับเกิดจากแคลไซต์เรานี่นะครับเนี่ยถ้าของศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยขาววาบเนี่ยครับเพราะเขาเกิดเป็นเม็ดพระธาตุแล้วครับเพราะพระที่บ้านผมเนี่ยผมสวดคาถาชินชรมาสามคาบเก้าคาบนะครับสวดนะครับราชศีลสวดมนต์เสร็จก็สวดคาถาชินบัญชรนะครับ นะครับเพื่อ เสกครับอีกทีครับคือสวดประจำที่บ้านครับนะครับแล้วก็ คาถาชินบัญชรก็จะเข้าไปอยู่ใน พระสมเด็จครั้งแล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาพุทธคุณขึ้นมาครับเป็นธรรมชาติครับนะครับยิ่งสวดยิ่งของเราเอามาดูแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรแต่พอเดี๋ยวนี้สวดพอสวดแล้วพระเราเกิดมีมีเส้นมีอะไรออกมาเยอะแยะแบบนี้ครับนะครับก็เกิดจากพวกแคลไซต์นะครับท่านไม่คิดอะไรมากครับ แต่ว่าเราสวดคาถาชินบัญชรก็บอกว่ายิ่งยิ่งสวดบ่อยๆของคาถาชินบัญชรก็จะเข้าบรรจุไว้เข้าจุดแบบธรรมชาติอัตโนมัตินะครับ นี่ครับดูธรรมชาตินะครับ ดูครับเศษผ้าแต่พังแพงเหล็กไหลผงไผ่ดำมีครบครับมีครบเลยมีครบเลยแล้วก็เม็ดเสียเม็ดฟ้าเม็ดน้ำเงินมิสมิสพวกนี้มีครบนะครับดูเนื้อพระจะยุ่ยนะครับแห้งเหี่ยวหดนะครับดูครับ ความแห้งก็คือแห้งนะครับนี่ครับ เนี่ยงอกออกมาหัวไหล่ครับงอกนี่คือพังงอกครับงอกนี่คือจากแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ไม่ใช่เป็นพวกเม็ดเม็ดแร่นะครับนี่เขางอกไหมงอกไม่มีเหมือนกันงอกไปทางโน้นทางนี้ครับนะครับเนี่ยงอกไปครับงอกขึ้นไปนะครับไม่ไม่ใช่เม็ดหินนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ สมัยก่อนกล้องเราไม่ดีเราก็นึกว่าเป็นเม็ด เม็ดศิลาที่คุณเม็ดอันนี้ครับไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นเม็ด นะครับ เป็นเม็ดแคลไซต์เกิดงอกออกมานะครับธรรมชาติ เนี่ยพวกเศษพระแต่พระกำแพงเยอะครับองค์นี้ครับ เราดูดูดูด้านหลังอีกครับ ดูด้านหลังนะครับงอกหูพระงอกเยอะครับองค์นี้ครับ เนี่ยพระงอกเลยครับคราบเก่า แล้วเกิดพระคำงอกขึ้นมาครับดูครับ นี่ครับ มีเม็ดดำเม็ดแดง เหล็กไหลผงไม่ดำครับเนี่ยชัดเจนเลยครับ เมื่อกี้เราดูครั้งแรกเป็นเป็นผงถ่าน นี่ครับ อันนี้ผงถ่านครับโอ้โหผงถ่านครับ ผงถ่านมันก็ดูดูดูกับผิดนะครับเพราะเขามีละเอียดออกมาข้างนอกครับนี่ครับนี่แตกๆออกมาไปฝอยมาพวกนี้ครับคือผงถ่านครับ ผงถ่านนะครับสวยงามครับ เนี่ยพังงอกหมดครับเป็นก้อนๆพวกนี้ แคลไซต์งอกขึ้นมาครับเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยครับเต็มไปเลยครับ ไม่ใช่เม็ดเม็ดเทาเม็ดแร่นะครับนี่คือแคลไซต์หมดนะครับเพราะพระยุคนี้ไม่มีเม็ดแร่เม็ดเทาแล้วครับเพราะก็จะเป็นเนื้อผงผงครับนี่ครับพอที่เขางอกขึ้นมาในเศษผ้าแตกผ้ากำแพงนะครับเห็นไหมครับนี่ได้ที่ครับงอกขึ้นมามีสูงมีต่ำครับสูงขึ้นมาจากผิวพระนะครับนี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับ พระเขาได้ที่นะครับนี่นี่เหล็กไหลไอเศษผ้าแตกผ้ากำแพงมีหลายสีนะครับนี่ครับ มีสีฟ้าก็มีครับ นี่ครับศักดิ์สิทธิ์มากครับพระยุคนี้ครับ พระของเจ้าพระคุณสมเด็จโตพงศรีเสทางท่านปลุกเสกเองครับพลิกยุคนี้ครับ ยุคในยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ หลวงวิจารณ์นะครับว่าหลวงวิจารณ์ท่าน ได้แกะแม่พิมพ์สวยงามครับ ถ้าเป็นพระของท่าน แกะแม่พิมพ์นะครับสวยงามครับ สวยงามครับผมมีมีมีไม่กี่องค์หรอกครับ มีไม่เกินสามสิบองค์นะครับมีหลายพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ครับสวยงามครับ เขาเก็บให้ผมเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับผมเคยลงใน YouTube ครับไปดูครับ สวยๆพิมพ์ใหญ่ๆ นะครับสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลงบ้างๆจะลงให้ดูเรื่อยๆครับ เราลงเพื่อเผยแผ่นะครับ ไม่มีเยอะนะครับไม่ใช่มีเยอะนะครับอย่างนี้มีไม่กี่องค์มาถึงสิบองค์ห้าองค์สามองค์นะครับแต่ว่าก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยสวยบางองค์ก็สวยบางองค์ก็มีบิวมีหดมีเหี่ยวมีแห้งมีไม่ค่อยสวยบางองค์ก็สวยบางองค์นี้ก็สวยครับผมก็พยายามเลือกองค์สวยๆขึ้นมานะครับนะครับเราไม่ใช่มีเยอะแยะนะครับแต่มันผมมีหลายพิมพ์นะครับคือเขามีไว้ให้ผมกับทุกพิมพ์นะครับเพื่อให้เราสร้างสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าบอกองค์พิมพ์ไหนผมมีเยอะมีมีเกินเข้าพิพิธภัณฑ์ผมก็จะแบ่งให้คนที่มาร่วมซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายให้เขาร่วมสร้างครับแล้วก็แบ่งให้เขาไป นะครับนั่นแหละครับเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ